ผมจะโชว์อับราบูบูชูหัวสูงมามามาหูลงมามาขึ้นมามาหูลง เจ๊กัน
โอ้ยตายแล้ว
ยิ่งยืดหัวยิ่งเล็ก ยิ่งยืดคอยิ่งยาว
ตายแล้วแล้วยืดขึ้นได้ไงเขานั่งทับผ้าตัวเองไว้ด้วย
ลงกันลงกัน
ถามจริงเคยเล่นไหมเนี่ยเล่นแบบทุลักทุเลมากเลยเนี่ยนั่นไงไอสัตว์เลยหัวบาดมือกันละ
ลงมามาขึ้นมาเฮ้ ขึ้นมา ขึ้นมามา ขึ้นมามา เยอะมา ขึ้นมา มาขึ้นมา
สูงเลยน้อง
สวย
สุดเลยได้ไหม
ผมมา ขึ้นมามาขึ้นมามามาขึ้นมา เฮ้ย ขึ้นมามามา
มาสูงได้แค่นี้สูงได้แค่นี้สูงได้แค่นี้
มึงเฮียตอบซื่อๆสุดได้แค่นี้ไอ้น้องมึงมันหลอกพี่เหรอเนี่ย
พี่ครับนี่คือการแสดงชูหัวครับ